และสิ่งนี้ค่ะทุกคนหน้าตาน่ารักปุกปิกเครื่องซักผ้านะคะ รุ่น Roman Holiday นั่นเองน่ารักปุกปิกมีดีไซน์คลาสสิกเรโทรหน้าตาน่ารักอย่างเดียวไม่พอ พอเป็น Hisense เนี่ยเขาใส่นวัตกรรมเข้ามาข้างในให้ด้วยนะคะดีไซน์แน่นอนกินขาดอยู่แล้วนะคะ แปลกใหม่สวยเล็กกระทัดรัดเราเปิดเข้ามาข้างในนะคะ ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง อันนี้เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเวลาแบบคุณสุภาพสตรีมีชุดที่สวยหรือว่าคุณผู้ชายก็ได้เสื้อแบบเสื้อขาวเสื้อที่มันสีอ่อนหน่อยหลาย ๆ ครั้งซักไปแบบรู้สึกว่าผ้ามันแข็งๆกระด้างกระด้างหรือว่าผ้า fade ผ้าเหลืองนะคะ อันนี้เขาคิดมาให้แล้วว่าไม่ค่ะ มีเทคโนโลยีในการเปลี่ยนน้ำกระด้างให้มีความสมดุลมากขึ้น น้ำจะผ่านตรงนี้นะคะเป็น Magic Box แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออเสื้อผ้าของเราเนี่ยมีความ smooth ละมุนขึ้นไม่แข็งกระด้างแล้วก็ไม่เหลืองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เราจะแบบมาเทน้ำยาซักผ้าทุกๆ ครั้งเลยก็คือจะไม่เก๋ไม่เดินนะคะเขามี auto dosing นะคะ ก็คือเราใส่น้ำยาซักผ้าเข้าไปทีเดียวได้เลยนะคะแล้วเขาจะค่อยๆบอกว่าทยอยปล่อยตามความเหมาะสมของผ้าที่เราใส่เข้าไปไม่ต้องมานั่งคิดเองค่ะ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ก็มีการช่วยซักผ้าของเราด้วย AI นะคะ ปุ่ม One Touch AI Wash ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการตรวจสอบผ้าของเรานะคะ เลือกโหมดซักผ้าที่เหมาะสม แล้วก็ปล่อยปริมาณน้ำยาแบบ auto ให้เหมาะสมด้วยนะคะ ไหนลองดูซิค้าง3วิ นี่มันก็จะซักให้เลยค่ะ มันมีความแบบว่าไม่ใช่แบบล้ำๆอย่างเดียวมีความแบบเป็นเสียงดนตรี แล้วเขาก็มีโปรแกรม Allergy Care นะคะ ที่ช่วยกำจัดเชื้อโรค แล้วก็สารก่อภูมิแพ้ได้ถึง 99.9%เลยนะคะทำให้แบบว่าถนอมผิวถนอมผ้าถนอมใยผ้าของเราได้ค่ะ และอย่างที่บอกนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเหมาะกับเป็นแบบการไปตั้งสำหรับบ้านหรือว่าคอนโดของคนเก๋นะคะ เพราะว่าสวยด้วยกินเนื้อที่น้อยแล้วด้วยเนี่ยยังมีโหมด 60 Wash and Dry นะคะ นี่คือโหมดที่ซักอบจบใน 1 ชั่วโมงเดียวนะคะ ก็คือแบบไปทำอย่างอื่นได้เลยก็คือแป๊บเดียว แล้วเขาก็สามารถทำความสะอาดตัวถังซักแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาว่าเวลาใช้เครื่องซักผ้าไปสักพักนึงเนี่ยหลายครั้งเฮ้ยทำไมผ้ามันไม่สะอาด เพราะว่าตัวถังเนี่ยมันจะมีแบบคราบตะกรันสีขาวอะไรต่างๆ ซึ่งบางทีเราต้องไปนั่งเช็ดใช่ปะแต่อันนี้ก็คือเหมาะกับคนสวยคนเก๋อีกแล้วค่ะ เราไม่ต้องเช็ดเองนะคะ ระหว่างการซักเนี่ยเขาก็มีการทำความสะอาดตัวถังไปโดยอัตโนมัติด้วย Auto Drum Clean นั่นเองนะคะทำให้แบบว่าผ้าสะอาดหมดจดไม่ต้องมากังวลเรื่องว่าถังสกปรกหรือเปล่าต้องมานั่งเช็ดอะไรอย่างเงี้ย